ตอนนี้ผมเจอแสงไฟฉายนะ ใครครับ ลุง เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันตามผมมา อุ้ย อุ้ย ปิดไฟก่อน โอ้ย ทุกคน มันอยู่นู่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับผม ก็วันนี้นะทุกคน ผมก็ได้มาหาเห็ดกับเพื่อนเบสนะครับผมนะ ส่วนเพื่อนเนี่ยก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เราเนี่ยก็แยกกันหานะ วันนี้เนี่ยเรามากันสองคนนะครับผม เพื่อที่จะมาหาเห็ดโคนกันนะครับผม เพราะว่าผมเจอแถวบ้านผมเนี่ย เจอเห็ดกันแล้วนะ ผมเนี่ยก็อยากจะหาทันทีเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาก็ดึกแล้วนะครับผม ประมาณ 4 ทุ่ม ใช่ 4 ทุ่มนะครับผม ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะเจอเห็ดเปล่านะ อุ๊ย โห ตกใจเลยทุกคน ผมคิดว่าเห็ดนะ นู่นอะ ขาวจั๊วเลย น่าจะเป็นเห็ดเมา โอ๊ย เบส เบส เจอไหม ไปทางไหนได้มั้งเนี่ย รกมากเลย ไม่รู้นะทุกคนว่าเราเนี่ยจะเจอเห็ดเปล่านะครับผม ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปหากันเลยดีกว่าครับผม และก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็เพื่อนเบสด้วยนะครับผม ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเห็ดกันเลยดีกว่าครับผม ไป เราเนี่ยก็ได้เข้ามาในป่าละ ไปทุกคน เดี๋ยวไปหาเพื่อนเบสกันเลยดีกว่า ไปครับผม ก็โอเคทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนเบสเนี่ยไปไหนแล้วนะครับผม แล้วก็รกมากเลย อีกอย่างนะ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอเห็ดหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องหาเรื่อยๆนะ ถ้าไม่เจอเราก็คงต้องกลับบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนผมก่อนนะครับผม โอ้ มีแต่หนาม โอ้ย โอ้ย เจอทางแล้ว เบส เจอเห็ดเปล่า เพื่อนเบสอยู่นู่นนะทุกคน มีคนคุ้ยเหรอ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้สักดอกเลย เจอไหมเบส ตรงนี้ก็เป็นกอเก่านะ คนคุ้ยเหรอ
รอยคนคุ้ยมั้งนะ
ดินแตก
ดินแตกเพราะไส้เดือนครับ
เนี่ยนะกอเก่านะทุกคน
ดินมันเริ่มแห้งแล้วนะ
มันต้องรอแบบรอฝนตกอะเบส ไม่รู้ว่าดินแข็งแบบเนี้ยมันจะโผล่ป่ะนะ ไปโอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเห็ดกันต่อเลยดีกว่าครับผมไป ทุกคนครับ นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้แยกหากับเพื่อนเบสแล้วนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนเบสเนี่ยหาเห็ดที่ไหนนะครับผม เราเนี่ยแยกกันสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ผมตะโกนเรียกไงก็ไม่เจอนะครับผม โอ้ ไฟก็มีดวงเดียวด้วย นี่นะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเดินหาเพื่อนเบสก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าคนเดียวด้วย น่ากลัวมากเลยนะ ดูหลังผม เป็นไผ่หนามนะครับผม ก็โอเคทุกคน ไป เดี๋ยวเราตามหาเพื่อนเบสกันก่อนดีกว่า ผมเนี่ยก็ไม่กล้าตะโกนเรียกนะ ในป่าเนี่ยไม่รู้ว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับผม โอ๊ย ไม่รู้นะทุกคนว่าไปทางไหนเนี่ย โอ้ ที่นี่ผมก็ไม่เคยมาด้วยนะ โอ๊ย โอ้ รกมากเลย อ๋อ เดี๋ยว เชือกรองเท้าผมพันกัน ไป โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆดูแบบยาวๆเลยนะ ผมกลัวนะทุกคน เดี๋ยว เห็ดเนี่ยมันเพิ่งจะโผล่นะ เมื่อกี้ผมเจอดินแตกนะ ผมเลยต้องคุ้ยหาดูนะ เบส เบส อยู่ไหน โอ้ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเพื่อนเบสแล้วนะ เจอเห็ดเปล่า โอ๊ย ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะทุกคน ผมเนี่ยจะเป็นหวัดแล้วนะ อุ๊ย โห อยู่ไหน มีแต่หนามทุกคน อุ๊ย เออ หา ไม่เจอ เจอเปล่า รอด้วยดิ โห เมื่อกี้คิดว่าหลงป่าละ อยู่ไหน นู่น ผมเจอแสงไฟแล้ว เจอป่ะ ฮะ เห็ดเมา ที่นี่ขึ้นยังอะ ดิน
เดินตามสบายครับ ชิวๆ เปิดเพลงด้วย
ฮะ
เดินตามสบาย ชิวๆ เปิดเพลงนะ ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่า
เออ
เราคนเดินไม่ไหว
อะไรนะ
ฮะ เจอปะ
ไม่เจอดิ ดินแข็งด้วย ก็ต้องมาลุ้นดูว่าเราจะเจอป่ะ พี่ๆ ครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยจะต้องหาทางออกก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าเพื่อนเบสเนี่ยหายไปไหนอีกแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยเราก็ยังเดินติดๆ กันเลยนะ เผลอแป๊บเดียว หายอีกแล้วทุกคน เบส เฮ้ย ตอนนี้ผมก็ เฮ้ย วู้ เออ มานี่ มานี่ ไม่เจอ กลับมาทางนี้ ลุก มานี่เร็ว เราอย่าห่างกันไกลเบส ในป่าเนี่ยอันตราย เพื่อนเบสเนี่ยอยู่อีกฝั่งนะทุกคน ฝั่งนู้นนะ มาฝั่งนี้ ได้ยินเปล่า โอ้ นี่ต้นอะไรไม่รู้ เหมือนมีรังต่อหรือว่ารังแตนไม่รู้นะทุกคนนั่นน่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่มาก คือวันนี้เราไม่เจอเห็ดนะครับผม แต่ว่าคนอื่นเจอเนี่ย เจอกันเต็มเลยนะ แต่เราไม่เจออะ ไอ้พวกเนี้ยมันแล้วแต่ดวงนะครับผม บางคนก็เจอ บางคนก็ไม่เจอนะครับ เบส เบส กลับมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องหาทางออกก่อนนะ แป๊บนึงนะ <coughs> เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องหาทางออกก่อนนะครับผม ไปทุกคน ทุกคน ตอนนี้นะครับ เพื่อนเบสเนี่ยก็ได้กลับมาแล้วนะ เจอไหมเบส ระวังเหยียบปลวกนะนั่นน่ะ อันนี้คือปลวกอะไรเป็นเนี่ย
ก็อันนี้นะก็น่าจะเป็นปลวกเห็ดนะ
ใช่อ่ะ
ใช่ใช่นะตอนนี้น่าจะเป็นปลวกเห็ดนะ
โอ้โหเต็มถนนเลยนะทุกคน
น่าจะเป็นเห็ดดอกใหญ่
เจอเห็ดไหม
ไม่เจอนะ
อันนี้เป็นเห็ดดอกใหญ่ถ้าอันนี้มันปลวกดอกใหญ่ละ
ไม่ใช่ แดงสายเลยนะทุกคน
โห
ผมไม่รู้นะเขาขึ้นมาจากช่องไหนครับเหมือนกับว่ามาขึ้นมาหากินนะ
นี่ไงรูมันใช่ไหม
ใช่เหมือนกับว่าขึ้นมาหากินไม้เนี่ย เอาพวกเศษไม้พวกเศษอะไรเข้ามาในรูนะ
นี่นะทุกคนเจอไหม
โอ้
เพียบเลยนะ
โหพวกกำลังเข้ารูเลยนะทุกคน เต็มเลยนะครับทุกคนโอ้โหตัวใหญ่เลยนะมีปวก พญาปวกเลยนะครับ
มันกัดไหมไอ้พวกเนี้ย
กัดสิ
ใช่เหรอลองนิ้วใหญ่ดิ
กัดเขาด้วยเดี๋ยวจะลองเอาอันนี้แย่ดูนะมันกัดขาดเลยนะทุกคน ฟันคมมากนะทุกคน
<laughs>
นี่ฟันคมมากเลย
ลองนิ้วแย่ดูดิสัก
เอาเนื้อให้เนื้อนี่ถ้ามันกัดเนื้อขาดเลยนะทุกคน
ลองนิ้วแย่ดิเบส นะเดี๋ยวเราว่านี่เรา
โอ้ยเนี่ยขาดเลยนะทุกคน
ไหน
มันก็คล้ายๆก็กระแทกใช้กระแทกงานนะทุกคนแต่ว่าฟันมันคมมากเลย
เรามาหาที่เราไม่เจอเบสเราต้องไปหาที่ใหม่แล้วมั้ง เพราะตรงนี้เรามากันไม่เจอนะเราเดินได้2 ชั่วโมงนะในป่าตรงนี้ ดินมันแข็งมากเลยเราจะเจอเห็ดได้ไง
ใช่ดินฝนมันไม่ตกครับผมก็จะเล่นกับพวกมันนะทุกคน
<laughs> เฮ้ยฝนตกอ่ะ
ไม่รู้ ก็ ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะ
ไปเดี๋ยวเราไปหา ที่ใหม่ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เราไม่เจอนะ
ใช่ ไป เดี๋ยวเราไป
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอีกที่หนึ่งนะที่นี่เราไม่เจอนะครับผมเพื่ออีกที่หนึ่งเราอาจจะเจอก็ได้นะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โน่นเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะผมเนี่ยก็ได้ มาหาที่ดงไผ่แล้วนะครับผม ที่นี้เนี่ยก็จะมีแต่ต้นไผ่นะเพื่อนเบนเนี่ยก็ขึ้นไปหาฝั่งนู่นแล้วนะ เราเนี่ยเข้ามาปุ๊บเราแยกกันหาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องหาดูอีกนะถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องกลับบ้านแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผม ไปทุกคน เดี๋ยวเราเดินหาเห็ดกันเลยดีกว่า ที่ผมไปหาฝั่งนู้นใช่ไหมครับ ดินเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะ อันนี้ดินรู้สึกว่าดินเนี่ยชื้นนะทุกคน นี่ นี่เลยนะ ดินแบบเนี้ยเห็ดน่าขึ้นนะครับผม ที่ผมไปหาเมื่อกี้เนี่ย ดินแข็งมาก แล้วก็ผมเนี่ยก็ได้บอกเบสไว้แล้วนะ ถ้าเราหากันไม่เจอให้กลับบ้านเลยนะ นี่นะทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็เป็นกอเก่าของผมนะ ที่เห็ดเนี่ยเคยขึ้นอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะคุ้ยหาดู เผื่อๆ เนี่ยมันกำลังขึ้นนะครับ โอ๊ย เราต้องหาดูแบบดินแตกๆ นะครับ ถ้ามีดินแตกเนี่ยก็แสดงว่าเห็ดเนี่ยขึ้นละ ต้องหาคุ้ยดู โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปหาข้างบนกันเลยดีกว่าไป ก็โอเคครับพี่ๆ ตอนนี้นะครับก็ดึกมากแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาทางกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าหายังไงก็หาไม่เจอแล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างไม่รู้ว่าเพื่อนเบสเนี่ยกลับบ้านยังนะ โอ้ ผมเมื่อยขามากเลย ตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักนะ คือผมเนี่ยไม่เจอเห็ดสักดอกเลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเบสเนี่ยเจอบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองโทรหาดูนะ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะโทรหาเบสก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะโทรหาดูว่าเบสเนี่ยกลับยังนะ ถ้าเบสกลับนั้นเดี๋ยวผมก็จะต้องกลับแล้วแหละ โอเคครับทุกคน ทุกคน เมื่อกี้นะผมโทรไปหาเพื่อนเบสนะครับผม เพื่อนเบสบอกว่าเขาเนี่ยกลับละ เขาเนี่ยเจอใครไม่รู้นะ ไล่ฟันเขานะครับผม เป็นผู้ชายนะครับ เหมือนจะเป็นคนหาเห็ดนะ โอ้โห เพื่อนเบสบอกว่า เพื่อนเบสเนี่ยเจอแถวๆดงไผ่นะ นี่ก็เป็นดงไผ่เหมือนกันนะครับผม เพื่อนเบสเนี่ยกำลังจะเดินกลับบ้านเลยนะ แล้วก็เจอสวนกันทันทีเลยอะ เพื่อนเบสเนี่ยเจอโดนไล่ฟันนะครับ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอเปล่า ผมเนี่ยจะต้องรีบออกจากป่าแห่งนี้ก่อนนะครับผม ก็โอเคทุกคนไป เพื่อนเบสเนี่ยก็ได้กลับบ้านแล้วนะ โอ้ย รกมากเลย โอ๊ย ทางไหนวะเนี่ย เป็นป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้ผมเจอแสงไฟฉายนะ ใช่เพื่อนเบสป่าวะ เบส ผมก็โทรหาเบสแล้วนะ ใครครับ ใครครับ ลุง โอ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันตามผมมา อุ้ย อุ้ย ปิดไฟก่อน โอ้ย ทุกคน มันอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วนะ ดูดิทุกคน มันถือมีดใหญ่มาก ตอนนี้มันกำลังหาผมนะครับ ไปไหนละ ถ้าผมไม่ปิดไฟเนี่ย มันน่าจะไล่ตามผมแน่เลย แต่ผมจะค่อยๆออกจากที่นี่นะครับผม ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ ก็โอเคครับพี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เห็ดก็ไม่ได้ โดนคนไล่ฟันก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวไอ้คนเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไล่ตามผมนะครับผม ไปทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม